นวลจะมาสอนแต่งหน้าบนดอย อันนี้สีดำ สีดำนี่เขียนคิ้วเขียนตา นี่เวลามันอะไรมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือวิธีแต่งหน้าของหนูที่แบบว่าอยู่บนดอยอ่ะ อันเนี้ยคือใส่ได้เลยเห็นไหม วันนี้นะคะทุกคนนวลจะมาสอนแต่งหน้าบนดอยแบบว่าแต่แบบไม่เสียงบไม่เสียตังค์นะคะ หาก้อนหินที่มันมีแบบ อันนี้สีดำ สีดำนี่เขียนคิ้วเขียนตา อ่า สีอันนี้มันจะสีแบบรูปฟรีมุมมีหนังไฟตัวนี้ อ่า สีอันนี้นะ แต่ว่าที่จริงต้องหาแบบสีแดงด้วย ต้องหาก้อนหินที่มันมันละลายง่ายนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดู อันนี้สีดำนะ เพราะว่าตอนนี้เราหาได้หลายก้อนแล้ว อีก อันนี้คือสีดำนะ เดี๋ยวรอ อันนี้ให้ก่อน เดี๋ยวทำให้ก่อน นี่เวลามันอะไรมันจะเป็นแบบนี้ นี่ เวลามันละลายมันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือวิธีแต่งหน้าของหนูที่แบบว่าอยู่บนดอยอ่ะอ่ะสีแดงๆเนี่ยต้องหาก้อนหินที่มันเป็นสีแดง ปากก็เหมือนกัน แต่ว่าถ้าอยากดู ถ้าอยากดูเต็มคลิปอะถ้าอยากดูเต็มเต็มอะต้องไปดูใน YouTube นะคะ เพราะว่าหนูจะลงคลิปเต็มใน YouTube เนี่ย อันเนี้ยคือใส่ได้เลยเห็นไหมอืม
ทุกคนเขาจะสอนวิธีอาบน้ำบนดอยนะ บนดอยอ่ะเวลาอาบน้ำอ่ะบางทีไม่มีแบบเขาไม่ใช้สบู่หรือว่าไม่ใช้อันนี้ใช่ไหมเวลาเขาจะใช้แค่ก้อนหินก้อนเดียว แล้วก็ถูขี้ไคลถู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 ทาเนื้อทาตัวแล้วก็มันจะมีผลไม้อยู่อย่างหนึ่งที่แบบสระผมได้ แล้วก็มันจะมีเอ่อใบไม้หรือว่าใบอะไรพวกนั้นอ่ะ ที่มันมีฟองอ่ะถูไม้ถูมือน่ะเขาจะไม่ค่อยไม่ซื้อแบบ ยาสระผมอันนี้กันนะ แต่ว่าเขาจะใช้แบบเหมือนเขาจะใช้แบบธรรมชาติหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใบไม้ใบไม้มีอยู่อย่างหนึ่งที่มันมีฟองได้เหมือนแบบสบู่เลย เหมือนสบู่เลยขาดตัว เดี๋ยววันไหนหนูว่าหนูจะมาถ่ายตอนที่แม่หนูทำให้ดูโอเคไหมคะ ถ้าทุกคนอยากให้พี่เตถ่ายคลิปแบบไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยโอเคไหมคอมเมนต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะบ๊ายบาย
ทุกคนวันนี้เรามาแนะนำของเล่นป่าอยู่อันหนึ่งนะ อันนี้เราเออเราล่อสัตว์ป่าได้นะเราฟังเสียง นี่ อันนี้เราล่อสัตว์ป่าได้ด้วยทุกคนเนี่ย อย่างเช่นหนูแบบเนี้ยเออ ได้ยินใช่ไหม เฮ้ย แล้วก็ติดเลยเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ย นี่ ถ้าอยากให้สอนทำอ่ะ อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอันนี้นะ แต่ว่าหลายคนอาจจะเคยเล่น ของเล่นมีอีกเยอะทุกคนที่เขายังไม่ ที่เขายังไม่ได้อ่าทำให้ดูอ่ะ ถ้าอยากดูคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย หรือว่าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย บ๊ายบาย